สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เราจะผึ้งครับผึ้งโพรงไทยครับ หลังนี้เป็นผึ้งโพรงไทยที่เลี้ยงด้วยกระถางดอกไม้ครับ หลังนี้ก็ผึ้งเข้าอยู่ประมาณ สี่เดือนครับ เราก็ทำการจับกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะมีน้ำผึ้ง เยอะหรือไม่ครับ ผึ้งโพรงไทยที่เลี้ยงด้วยกระถางดอกไม้ครับ ผึ้งโพรงไทยที่เลี้ยงด้วยกระถางดอกไม้ครับนี่คือกระถางดอกไม้ด้านบนครับด้านบนนี้จะต้องเป็นไม้ครับ ถ้าเป็นกระเบื้องเป็นไรผึ้งจะไม่ค่อยเข้าครับ แต่ถ้าเป็นไม้ผึ้งจะเข้าดีครับเดี๋ยวทำการพลิกกันเลยครับ คนฟันก็ก้นครับ พลิกกันเลยครับ นี่ครับรังผึ้งโพรงไทยครับ นี่ดูไกลๆครับ น้ำดูแล้วก็พอใช้ได้ครับไม่เยอะเท่าที่ควรครับ นี่ครับน้ำดูแล้วก็พอใช้ได้ครับน้ำก็ไม่เยอะเท่าที่ควรครับ ผึ้งโพรงไทยที่เลี้ยงด้วยกระถางดอกไม้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราทำการจับกันเลยครับ ตัดกันเลยครับทีนี้ พ่นควันครับ นี่ครับผึ้งโพรงไทยที่เลี้ยงด้วยกระถางดอกไม้ครับรังถ้วยสมบูรณ์รังเยอะอยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า รังนี้ก็เก้าชั้นอยู่ครับ เก้าชั้นชั้นเหล็กนี่เราไม่นับครับ เหมือนเดิมครับก่อนตัดเราต้องทำการพ่นควันครับ นี่ครับชั้นที่หนึ่งตัดเลยครับ เม็ดไม่คลายคมครับตัดไม่คลายข้าว นี่ครับ มีน้ำครับแต่น้ำไม่เยอะ นี่ครับฉันนี่ปิดตาครับ ปิดตาข้าวถ้วยครับไม่ใครข้าวเท่าไรครับแต่ปิดตา ปิดตาหัวน้ำเต็มเลยครับ ฤดูกาลนี้ครับใช้น้ำผึ้งแบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับ น้ำผึ้งไม่เยอะเหมือนช่วงเดือนห้าครับ นี่ครับ ปิดตาใช้ได้ครับ ตัวคนครับ โอ้โก้งครับแต่ช่วงนี้น่าจะโก้งหลังนี้ หลังได้โก้งต้องใส่ควันช่วยควันเยอะๆครับ ตัดเลยครับชั้นที่สอง ชั้นนี้น้ำเต็มถังแผ่นเลยครับ นี่ครับ เต็มถังแผ่นเลยครับ น้ำผึ้งทั้งหมดเลยครับ ชั้นที่สามครับ ชั้นที่สามตรงนี้เป็นตัวอ่อนครับให้เราตัดตัวอ่อนออกก่อน นี่กับตัวอ่อนผึ้ง ส่วนแต่เลือดนี่เป็นน้ำว่านครับ รีดเลยครับ แบ่งครึ่งก้อนก็ได้ครับ นี่ครับ น้ำว่านต่างก้อนเลยครับ ปัดต่อตัวโอ้ครับ ที่เลือกครับตัดเลยครับ นี่ก็น้ำว่านต่างก้อนครับ ตอนนี้ก็น้ำว่านเยอะครับ น้ำว่านเกือบทั้งหมดเลย เหมือนเดิมครับตัดตัวอ่อนออกอ่อนครับ ตัวอ่อน ตัดตัวอ่อนเลยครับ นี่ครับปิดตาช่วยครับ ปิดตาช่วยครับ ผ่อนผ่อนผ่อนนิดครับ เหมือนเดิมครับตัดตัวอ่อนครับ ชั้นนี้ตัวอ่อนช่วยครับ ไปหาผึ้งครับ นี่ครับ เพ่นเลยครับ เหมือนเดิมครับป้าตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อน ตัดหัวน้ำครับ หัวน้ำก็ปิดตาด้วยครับ ปิดตาทุกชั้นเลยครับ ชั้นเล็กบ้างใหญ่บ้างครับเนี่ย ปิดตาสวยเหมือน ตัดตัวอ่อนครับ ตัวอ่อน ตัดน้ำผึ้งครับ ส่วนที่เหลือนี่เราจะเว้นไว้ครับ เราจะเว้นไว้ทั้งหมดประมาณสองชั้นครับ เราเว้นไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้ผึ้งของเราหนีรังครับ เดี๋ยวเราจะพลิกไว้เหมือนเดิมครับแล้วก็ นี่เราเก็บไว้เหมือนเดิมครับเราใส่ไว้ในรังเหมือนเดิม วิธีการจับผึ้งโพรงไทยอย่างนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ทำการพลิกเลยครับ คาดไม่คาดครับ สั่งไม่คาดครับใช้ได้ครับ ปิดไส้ไว้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ